แก๊งซิ่งรถจักรยานยนต์ ปัญหานี้แม้จะได้รับการแก้ไขด้วยหลากวิธี แต่ก็ยังมีผู้ฝ่าฝืนกฎหมาย ไม่ยอมขับขี่ในสถานที่ที่รัฐจัดให้ และยังคงสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้ประชาชนเสมอ จึงนำสู่การจับกุมมาจนถึงปัจจุบัน นายอัครพงษ์บุญมี อายุ ยี่สิบแปด ปี อดีตเด็กแว้นที่ปัจจุบันหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว เปิดเผยว่าตนเองอยู่ในวงการนี้มานานกว่า สิบห้า ปี มีจุดเริ่มต้นเพราะชื่นชอบความเร็ว แรง และการแต่งรถ เมื่อแต่งแล้วก็ต้องนำออกไปประลองฝีมือ การออกไปแข่งรถแต่ละครั้ง ปัจจัยหลักๆ ไม่ใช่การเดิมพันด้วยตัวเงิน แต่ต้องการแสดงจุดยืน และแสดงพลัง ให้สังคมแว้น ยอมรับในความสามารถ
คนที่ไป ไปแข่งรถเนี่ยบางทีเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้มีตังค์เป็นตัวตั้ง แล้วเราก็ไม่ได้มีทุนของเราเนี่ยเป็น เป็นตัวตั้ง แต่มันเป็น เป็นความสุขที่ ที่บางทีเหมือนเราแข่งกับตัวเองอะครับว่าเฮ้ยเรามีตังค์แค่นี้ เรามีช่างที่ ที่เราไว้ใจว่าเฮ้ยทำรถให้เราดีเนี่ย เราก็ออกไปแข่งกับเขา ซึ่งคนนู้นก็คิดว่ารถเขาดีเหมือนกัน เราก็คิดว่ารถเราดี อ่า ถ้าเกิดเราไปแข่งชนะ ได้มา สองสาม คัน เราก็จะรู้สึกมีภูมิใจ
อดีตเด็กแว้นยังมองว่าการแก้ปัญหาเด็กแว้นที่มีการจับปรับและลงโทษ เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายทาง เพราะหลังจากนั้นเยาวชนกลุ่มนี้ก็จะกลับมารวมตัวกันเพื่อแข่งขันกันอีก ซึ่งทางแก้ที่ถูกคือต้องแก้ตั้งแต่ระดับครอบครัวที่ไม่ควรเลี้ยงลูกแบบตามใจ อันจะเป็นการส่งเสริมและช่วยเหลือในทางที่ผิด
การตามใจลูกนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ อ่า เพราะเด็กสมัยนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวเองนะ อ่า เราเห็นตอนเราตัวขนาดนั้นเรายังไม่มีรถเลยอะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมันเทคโนโลยีมันเยอะ แล้วก็คือทุกอย่างบ้านก็มีรถ อ่ะ ไม่ได้ใช้ เอาให้ลูกขับไปโรงเรียน อันนั้นก็คือเหมือนคุณก็ยื่นกุญแจเปิดประตูให้เขาแหละ
นอกจากนี้อัครพงษ์ยังฝากเตือนไปยังเด็กแว้น หรือผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว ให้คำนึงถึงความปลอดภัย และตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะการออกไปแข่งขันโดยใช้ความเร็วในแต่ละครั้ง ไม่เพียงแต่ทำให้สูญเสียเงินทอง แต่อาจนำไปสู่การสูญเสียถึงแก่ชีวิตได้ขณะที่ทางกรุงเทพมหานครก็ได้มีการประชุมร่วมกับผู้อำนวยการในแต่ละเขต เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการแข่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในทางสาธารณะ ซึ่งผู้ปกครองจะต้องดูแลบุตรหลานไม่ให้ออกมารวมตัวกันแข่งรถ ที่จะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่นอีกต่อไป หากผู้ปกครองยังเพิกเฉยละเลยไม่ตักเตือนดูแลบุตรหลานของตนเอง ก็จะถูกดำเนินคดีด้วยโทษฐานให้การสนับสนุน
เด็กเยาวชนที่มีการ มั่วสุมแข่งรถยนต์รถจักรยานยนต์ในที่สาธารณะ ก็ให้ถือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยมีส่วน ร่วมในการกระทำผิดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าครั้งที่หนึ่ง แล้วยังมามีครั้งที่สองครั้งที่สาม พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะมีโทษอาญาด้วยนะครับ มีโทษจำคุกโทษปรับ
การดูแลและกวดขันบุตรหลานของตนนับเป็นหน้าที่เบื้องต้นของผู้ปกครองที่จะต้องให้ความสำคัญเพื่อไม่ให้บุตรหลานออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นและในส่วนของเยาวชนเองก็ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและตระหนักถึงผลเสียที่จะตามมาทั้งต่อตนเองครอบครัวและสังคม